ดีค่ะพบกับมาดามเปิ้ล Channel นะคะวันนี้มาดามเปิ้ลจะมารีวิว นี่นะคะนี่น้ำพริก แม่อีพิม <laughs> มากินน้ำพริกแม่อีพิมกันว่าแซ่บขนาดไหนนะคะอันนี้คือเป็นน้ำพริกปลาร้าบองค่ะตัวนี้น้ำพริกปลาร้าบองนะคะอืม เดี๋ยวก่อนอื่นเปิดก่อนนะคะเปิด แกะเลยนะคะแกะกล่องเลยนะคะมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อร่อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่า โอ้โหเขาปิดมาดีมาก จะแกะได้บ่เนี่ย โอ้เรียบร้อยนะคะแกะแล้วหอมมาก โหน้ำพริกแม่อีพิมอร่อยแน่นอนเนี่ยหอมมากเลยโอ้โหแบบละเอียดมากนะคะอ่าเดี๋ยวมากินกัน ว้ายหิวหิวหิวน้ำพริกแม่อีพิม มาค่ะอ้าว อืมอร่อย อืมยกนิ้วให้เลย อืม ปลาร้าบองน้ำพริกแม่อีพิม เดี๋ยว มาลองตัวนี้จ้ะ อันนี้ น้ำพริกแมงดาแม่อีพิม อ่า โอ้โห แซ่บมาก ขอบอกว่าแซ่บจริงๆ ให้อร่อยถูกใจเลยแหละมาค่ะ มาลองชิมน้ำพริกแมงดาแม่อีพิมดูสิ โอ้ อันนี้เป็นน้ำพริกแมงดาเลยจ้ะเด้อ มาซิมค่ะ กินเลยค่ะอ้าปาก อ๋อ อืมอร่อยมาก อืมน้ำพริกแมงดาแม่อีพิมก็อร่อย สุดๆเลยค่ะ อืม แนะนำเลยผ่านนะคะ ผ่านผ่าน ผู้ใดอยากกินน้ำพริกแซ่บๆนะคะ อืม แม่อีพิม มาดามเปิ้ลนะคะ เมียฝรั่งรับประกันน้ำพริกแม่อีพิมสุดยอดแล้วค่ะ แนะนำเลยนะคะใครอยากสั่งสั่งรถจ้าเนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นตัวแทนขายแต่ว่ามารีวิวนะคะสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนเด้อค่ะเด้อ น้ำพริกแม่อีพิมสุดยอด